เอาละตอนนี้ปุ่มอำนาจปุ่มนกนี่ได้กำจัดคนที่ไม่ใช่ออกไปสามคน
โอ้ เฮ้ย
เหลือยี่สิบเจ็ดคนเราก็จะมาทำความรู้จักสาวโสดคนนี้กันต่อนะฮะผมบอกเลยว่านี่อาจจะเป็นผู้หญิงที่เราตามหามานานว่าเออคนอย่างนี้ก็มีด้วยอ่ะเพราะนั้นดับไฟทุกเมื่อ
สวัสดีค่ะ ชื่อบีบีพรณภัสพลอยปริชาติค่ะ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ตอนนี้นะคะกำลังเป็น brand ambassador กับสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดค่ะ ต้องบอกว่าหน้าที่ของบีก็คือหลักๆ ก็จะเป็นพิธีกรนะคะให้กับสโมสร รวมไปถึงพักครึ่งการแข่งขันนะคะในบ้านของเรา อย่างตอนแรกเนี่ยบีเข้ามาเนี่ยบีไม่รู้เรื่องฟุตบอลเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าพอเข้ามาแล้วเราเริ่มจะอินกับมัน พออินปุ๊บเราก็จะเริ่มชื่นชอบ เริ่มศึกษาประวัติไม่ว่าจะเป็นสนามของเรานะคะ เป็นสนามที่มี
อัศจรรย์เนี่ยทั้งหมด สาม ด้าน รวมไปถึงความจุนะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยสิบสี่ เรียกได้ว่าความจุเนี่ยเยอะมาก และสนามของเรานะคะเป็นสนาม A class ค่ะทุกคนต้องบอกว่าภาคภูมิใจมากๆ
ค่ะเราจะต้องเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ เป็น brand ambassador กับสโมสร บอกตัวเองว่าคิดตัวเองว่า เราไม่ควรมีความสัมพันธ์กับนักบอลละกัน เพราะว่าการที่มีความสัมพันธ์กับนักบอลเนี่ยบางทีมันจะเกิดปัญหากับการทำงานของพวกเราได้ อย่างเช่นนะทุกคน สมมติว่าถ้าบีเป็นแฟนกับนักบอลแล้ว ถ้าทีมนั้นอยู่ต่างทีม และบีกำลังเชียร์ บี จี อยู่ บี จี สู้ๆ บี จี สู้ๆ แล้วถ้าสมมติว่าบุรีรัมย์เดินมา เอ๊ะ แล้วเป็นแฟนเราเราจะทำยังไงอะถูกป่ะเราจะแบบ บุรีรัมย์สู้ๆบุรีรัมย์สู้ๆไม่ได้ ก็ถ้านักฟุตบอลทักมาจีบนะคะ เราก็อาจจะต้องเป็นการสานสัมพันธ์ที่แบบเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันดีกว่า คือเราสามารถคุยกันได้นะคะ แต่ว่าถ้าจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปเป็นแฟนอะไม่ได้นะเอ็ดเอ็ด ถ้าเกิดว่าคนที่มาจีบบีใช่ไหมคะ คือถ้าดูบอลไทยเหมือนกัน แต่ว่าคนละทีมอ่ะถ้าสมมติว่ามันมีการเตะแมตช์เดียวกันใช่ไหม แล้วก็ทีมที่เรารักและทีมที่เขารักถูกไหมคะ เราก็ก็คงคุยกันก่อนละค่ะ ถ้าเกิดว่าเขาอยากจะไปนั่งตรงนั้นจริงๆอ่ะ อันนี้ก็คือแบบ เพราะว่ายังไงเราคงอยากจะนั่งทีมของเราอยู่แล้ว <laughs> แล้วเดี๋ยวจบเดี๋ยวมาเจอกันละกัน ก็ถ้าเป็นบอลนอกนะคะต้องบอกว่าบีไม่ค่อยมีความรู้เรื่องบอลนอกเลย แต่ว่าถ้าหนุ่มๆนะคะอยากชวนบีไปดูเนี่ยสามารถไปดูได้ เพราะว่าบีอ่ะชื่นชอบในกีฬาอยู่แล้ว แต่อาจจะมีการที่แบบว่าบอกเรื่องทีม หรือว่ามีอะไรที่น่าสนใจให้เราแบบดึงดูดเราเข้าไปดูอ่ะบีสามารถไปได้อยู่แล้ว ดูได้ดูด้วยกันได้อยู่แล้ว เรียกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นบอลไทยนะคะ หรือว่าบอลนอกเนี่ยเรียกได้ว่าไม่มีปัญหาเลยค่ะ เพราะว่าสามารถไปดูด้วยได้อยู่แล้วนะคะ ก็แค่สอนเรานิดหน่อยแหละ อะไรที่เราไม่รู้นะคะ เราสามารถไปดูด้วยกันได้ เชียร์บอลให้ส่งเสียง แต่ถ้าอยากเป็นคนข้างเคียงให้ส่งใจมาให้บีบีนะคะ อย่าเพิ่งปิดไฟกันนะ
โอ้ โห ไม่มีใครดับไฟเลยครับยี่สิบเจ็ดคนยังอยู่เท่าเดิม
ไม่มีเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่แหละฮะผู้หญิงที่เราตามหาผู้ชายหลายคนรอคอยสิ่งนี้ก็คือเออผู้หญิงที่สนใจในเรื่องฟุตบอล
นะเพราะปกติแล้วผู้หญิงกับผู้ชายชอบมีปัญหากันเรื่องฟุตบอลเพราะว่าบางทีฟุตบอลแบบว่าลีกเมืองนอกอย่างเงี้ยชอบเล่นตอนกลางคืนดึกดื่นเป็น
อืม
ใช่
ตีผู้หญิงก็จะแบบดูอะไรกันได้กันนะอะไรอย่างงี้
อืม อ่ะคุณไปทำงานนี้ได้ยังไงครับเกี่ยวกับแวดวงฟุตบอล
อืมคือตอนแรกเนี่ยเราประกวดนางงามก่อนค่ะแล้วพอดีมีรุ่นพี่ที่เขาเหมือนอยู่ในแวดวงการประกวดอะค่ะมาชวนเราไปประกวดเป็น
ครับ
brand am ค่ะคือเนี่ย brand am เขาต้องประกวดเหมือนแบบว่าเหมือนนางงามเลยมีการเก็บตัวแต่ละรอบมีแบบว่าคัดเป็นเรื่องเป็นราวเลยทำให้เราได้ได้ไปถึงจุดที่ได้เป็นค่ะ
อ่า
ใช่
อืม
ทีนี้เราลองมาดูความรอบรู้เกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลของเธอหน่อยดีไหมฮะ
หรอ
แล้วนะหนูมาฆ่าหรือเปล่
เอาละ
test test อย่างนั้นเลยเหรอ
า
เทสเลยวิธีการก็คือว่าทีมงานตอนนี้ได้เตรียมเกี่ยวกับโลโก้สโมสรนะแต่เบลอชื่อไว้
แล้วถ้า
อื
โอ้โห
ม
แล้วก็ให้เธอตอบว่านี่เป็นโลโก้ของทีมอะไรเฉพาะบอลไทยและการที่เธอเชี่ยวชาญเอางี้ผมอาจจะตัดสินลำบากเพราะว่าผมไม่มีความรู้เรื่องบอลเลยอย่าว่าแต่บอลไทยหรือบอลนอกเลยอ่ะเซว่าไง
ชอบดูบอลไทยลีกครับช่วยได้ครับ
อ่ะงั้นเซมานี่เซมาช่วยพี่หน่อยมานี่มาใส่ใส่แมสมาใส่แมสมากายมานี่มา
เราจะคุยกันรู้เรื่องใช่ไหมนะกับเซอะ
เออมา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  มามามาโอเค เซไปอยู่กับพี่ไอซ์แล้วกัน
มา
ส่วนกายมานี่กายไปลานจอดรถนะ
เฮ้ย
มามานี่
อยู่กับน้า
ช่วยกันดูช่วยกันดูช่วยกันดู
ใจเขาเขา
อ่ะขึ้นภาพมานะฮะตอบนะฮะ
ค่ะ
อ่ะเชิญครับ
ทูแบงคอก
ถูแบงคอกถูกไหมฮะ
ใช่
ถูกไหม
ถูกครับผม
เออโอเค
กรรมการบอกว่า
ถูกครับถูก
ถูก
ถูกนะฮะอ่ะต่อฮะ
ถูกครับ
โปลิเทโรค่ะ
โอลิเทโล อันนี้ละฮะอันนี้ฮะ
บุรีรัมย์อยู่
บุรีรัมย์ถูกครับ
อ่ะถูกนะฮะโอเค อันนี้อะไรฮะ
ชลบุรีค่ะ
ชลบุรีถูกไหมฮะถูกนะฮะโอเค โอเค
ต่อไป
อ่าเมืองทองค่ะ
ถูกไหม
โอเค โอเค
ต่อไป
ท่าเรือค่ะ
ถูกไหมฮะ
พี่ขอทีสองดีกว่าทีสองดีกว่า
โอเค
ถูกครับถูกครับ
อ่ะ
ทีหนึ่งมันง่ายไป
อันนี้อ่ะเดี๋ยวนะมึงลองตอบบ้างอ่ะต่อไปเป็นชื่อนักฟุตบอลนะฮะ
จัดไป
ชื่อนักฟุตบอลนะอ่ะกายตอบนะลองดู
ครับผม ครับ
ฉัตรชัยบุตรพรหม
อ่าชัยชัยบุตรพรหมครับเอาให้ผมเขาให้ผมตอบ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
แม่ไม่คิดว่าแม่หนักใจกันเหลือเกินนะ
โอเค
ไม่เอาไว้ปานีแบบว่าปานีเก็บไว้เลยเนี่ย
ใจเย็นๆก่อนอ่า เดี๋ยวให้เซให้เซตอบคนต่อไป
โอเค
อ่ะเซฟคนต่อไป
ได้ครับ อ่าบดินทร์ผาลาครับ
ถูกหรือเปล่าอ่าถูก
อ่ะทีนี้ให้บีบีตอบคนต่อไป
โอ้
เจ
อันนี้
ค่ะ
ง่ายง่ายง่าย
เจค่ะ
โอเค
เจธนาทิพย์เออชนาทิพย์
ง่ายนี่ง่ายนี่คุณหน้าคุณตานะฮะ คนนี้ฮะ
ผมรู้จักครับปวีจันทเตวีครับ
เอาให้คนนี้ตอบ
ไม่รู้ว่าเรียงไง
ไม่เลี้ยง
รีบรีบ
ให้สาวโสดตอบ
นี่เมื่อกี้ดับไฟฆ่าให้ตายว่ะ
อ่ะคนนี้อ่ะไปตอบไปแล้วอ่ะต่อไปให้กายกายตอบกายตอบ
โอเคให้เขาตอบค่ะให้เขาตอบ
สารัตอยู่เย็นครับผม
โอเคอ่ะใช่นะฮะ
มีอีกค่ะ
ต่อไปไอ้กายตอบอีกแล้วกันอ่ะเฮียต่อไปนะคนต่อไปนะ
ขอยาก
เอายากๆนะอ่ะใคร
เออ
ๆอ่า
ใคร
สุรชาติสารีพิมพ์ครับ
ใช่ไหม
ใช่
ครับผม
โอ้ยโอ้ยธรรมดาเว้ยต่อไปบีบีตอบบีบีตอบ
เจนลบสองพอดีค่ะ
ใครวะ เฮ้ย
ก็ยืนอยู่สนามบีจีอ่ะ
อ่ะกายตอนนี้ตามเมืองต่อไป
ครับผม
เออ
ยากแล้ว
หนูรู้
สาวโสดตอบได้แล้วนะ
รู้แต่กายตอบได้เปล่า
ถ้าหูอย่างนี้นะ ขอบ้านหน่อยแล้ว ว่าเป็นต่างชาติหรือคนไทย
คนไทย
ถ้าคนไทยหูอย่างนี้ผมว่าธีรศิลป์แดงดา
no
อ่ะบีเฉลย
หนูว่ามิกกี้
ชื่อจริงขอชื่อจริง
ปฐมพล
มิกกี้ปฐมพลค่ะ
อ่า เติมเติมโอเคอ่ะขอบคุณขอบคุณกายขอบคุณเซด้วยนะฮะไป เฮ้ยถ้าเห็นหูแล้วตอบได้นี่
นั่นน่ะดิการเห็นหูคนแล้วตอบได้นี่ไม่ธรรมดานะ
โอเคทีนี้ลองมาดูซิหนุ่มโสดแต่ละคน ทำไมไม่ดับไฟกันเลยอะฮะ อ่ะพ่อหนุ่มแซกโซโฟน
สวัสดีครับน้าเน็ก
การประทับใจเลยในตัวเธอฮะ
จริงๆผมชอบตั้งแต่แบบหน้าตาของพี่เลยครับผมชอบรอยยิ้มมากครับรอยยิ้มน่ารักมากแต่ที่ถูกใจผมมากๆคือน้อยครั้งครับที่เราจะเจอผู้หญิงที่สนใจในสิ่งเดียวกับผู้ชายแล้วให้ความสำคัญโดยการหาข้อมูลศึกษาอย่างดีและนำไปประกอบอาชีพได้แล้วทำให้ตัวเองมั่นคงได้กับสิ่งที่เราหาข้อมูลซึ่งมันดีมากๆเลยครับ
อ่ามีคนนี้น่าสนใจยังไงฮะ
เออผมชอบทุกอย่างที่เป็นตัวเขาไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์หน้าตาแล้วก็ชอบหลักคือจะเป็นรอยยิ้มของเขาเวลาเขายิ้มรู้สึกว่ามันโลกมันสดใส
ปกติคุณสนใจฟุตบอลไหมฮะ
ก็มีบ้างครับมีบ้างแต่ว่า
มีบ้างที่โทรไปเล่นบ้าง
โทรแล้วเสียครับ
โอเค อ่ะไปด้านโพเดียมหลังกันบ้างนะฮะ พี่อาร์ตคนนี้น่าสนใจยังไงพี่อาร์ต
สวยครับ
อืม
แต่จะบอกว่าไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวเขา smart ด้วยครับ คือ good looking ทุกอย่างเลย perfect girl เลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ามีทั้งแรงจูงใจใฝ่สัมฤทธิ์ในการประกอบอาชีพ มีทั้งการศึกษาไม่ใช่แค่ค้นคว้าเพื่อความรู้ แต่ค้นคว้าจนเป็นแฟนพันธุ์แท้เห็นแค่ติ่งหูเนี่ยตอบได้ด้วยสุดติ่งนะครับ
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
ภูมินะครับ
ก็ดูเขาเป็นแบบผู้หญิงแบบลุยๆดีครับ
โอ้เยี่ยมเลย
ใช่แล้วก็ใช่เยี่ยมเลย แล้วผมก็แบบอยากดูบอลไทยอยู่แล้ว แต่ว่าแบบไม่มีใครพาดูก็เลยแบบเหมาะเลย พาผมดูบอลไทย
แสดงว่านายอยากได้คนที่จะแนะนำเรื่องบอลไทยให้นายใช่ไหมอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับนะ
โอ้เยี่ยมไปเลย
อะไรมาช่างเหมาะเจาะขนาดนั้น
เชื่อไหมว่าเจอไอ้นี่ทีไรนะเสียงต้องหล่อทุกทีเลยอ่ะคุยกับมันยากเหลือเกินอ่ะ
เสียงธรรมชาติจริงๆครับไม่ได้แอปครับ
นี่ก็เสียงธรรมชาติ ธรรมชาติกลั่นแกล้งนะไม่รู้เรื่องไง อ่ะไปกิฟ
ครับ ผมปลื้มในความสามารถของเขาอะครับผมว่าน้อยคนผู้หญิงที่มาทำงานเกี่ยวกับส่วนมากที่เป็นผู้ชายอะครับ
อืม
ผมว่าน่าจะคุยกับผมรู้เรื่องนะเพราะผมก็เป็นอดีตนักฟุตบอลอาชีพเหมือนกันครับ
ครับนายเล่นที่ไหนอ่ะ
สโมสรล่าสุดก็เป็นสโมสรราชนาวีครับแต่ว่ามันเป็นอดีตไปแล้วครับผมเลิกมาประมาณ สองถึงสาม ปีแล้วครับ
ที่ออกเพราะว่านายขโมยมือถือเพื่อนในทีมใช่ไหม ขโมยมือถือเพื่อนในทีมก็เลยออกมาบ้าบอที่สุดเลย อ้าว กาย
ครับ อ๋อครับผมสวัสดีครับ
เออเมื่อกี้ก็จังหวะไปยืนข้างๆ
โอ้โหคนละไซส์เลย ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเรียกผมนะแต่พาผมไปดูบอลด้วยนะครับ
ได้เลยค่ะยินดีค่ะ
แต่ผมสงสัยเรื่องเดียว
แฟนก็ได้พาดูฟรีก็ยังดี
ผมสงสัยเรื่องเดียวครับทำไมไปถ่ายที่ไทยญี่ปุ่นครับเมื่อกี้
อ๋อเมื่อกี้ดูรู้เลยว่าสนามอะไร
ไม่ใช่บีจีครับเมื่อกี้ ไทยญี่ปุ่นดินปูนครับ
ไอตัวนี้แฟนแฟนบอลตัวนี้แฟนบอล
ใช่
อ้าว
พี่เอิร์ธได้พูดแล้ว
เอิร์ธ
ผมแฟนเขาผมแฟนเขา
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน ชายผู้ที่อยู่รายการนี้มาจะเดือนหนึ่งแล้ว โอ้โหนี่เป็นสัปดาห์ที่สามนะฮะที่เขาได้มีปากมีเสียงสักที
ครับ
เอิร์ธทำไมประทับใจเขาล่ะเอิร์ธ
อันดับแรกเลยครับผมรักษาโอกาสที่เขามอบให้ก่อน ผมจะไม่ปิดไฟนะครับ แล้วก็ ผมเนี่ยข้อเสียคือไม่รู้เรื่องบอลเลยครับนะอย่างเมื่อกี้ที่เขาทายๆกันอ่ะมายืนตรงหน้าผมยังทายไม่ออกเลยผมยังไม่รู้เลยว่าเป็นใครครับแต่ว่าข้อดีคือผมไม่ไม่มีทีมบอลที่ชอบเพราะฉะนั้นเขาชอบอะไรผมชอบอย่างนั้นครับ
เออ
อ่ะโอเคแม่ ก็ต้องบอกเลยว่าหนุ่มๆนี่ก็ไม่ว่าจะเป็นการประทับใจในความที่คุณก็น้อยคนที่เราจะเห็นผู้หญิงที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องฟุตบอลนะ
นะเห็นติ่งหูแล้วรู้ได้นี่คือรู้ลึกรู้จริง
เห็นหูรู้ยันชื่อ เอาละเราไปกันต่อครับทำความรู้จักผู้หญิงคนนี้ให้มากขึ้น และพวกคุณดับไฟได้ทุกเมื่อครับไป หนุ่มโสดคนต่อไป
สวัสดีครับ ชื่อวีรกุลสิทธานะครับ ชื่อเล่นอาก้านะครับ
อยากกินไวอาก้าจังเลยค่ะ
คิดว่าจมูกเขาเป็นสันขนาดนั้น ตรงนั้นของเขาจะ ขนาดไหน
จมูกยังขนาดนี้จะแมทจะขนาดไหน
หนูว่าเขาสามารถเป็นดาว TikTok ได้
หนูอยากเปิดช่องกับเขาร่วมกัน ไม่ เธอไปดาว TikTok แต่ฉันอยากเปิด OnlyFans
เวลาถ่ายรูปก็จะใช้เวลามากสุดก็คือหนึ่งชั่วโมงในการถ่ายรูป วันหนึ่งเคยถ่ายมากสุด ห้า ผลิตภัณฑ์ครับ ใช้เวลาไปประมาณเกือบก็ครึ่งวันนะครับ
ถ้าคุณดูดีอ่ะคุณจะดูดีตั้งแต่รูปแรก
มิกเราโดนด่าเราโดนด่า
เขาได้ไหมที่พี่ถ่ายเป็นร้อย
ไม่ต้องห่วงหนูเป็นกระเทยนะ หนูตุงให้ด้วย
จูหนูอ่ะตุงให้เท่ากันก่อน
หรือเขามีศิลปะกันป้องกันตัว
เออเขามีเขาดูเป็นทรงที่แบบว่ามาถึงเขาน่าจะสวนเราเลยอ่ะ
หนูไม่อยากดูเขาลำมวยแต่หนูอยากดูลำ
จริงๆหนูว่าหนูเป็นคู่ซ้อมเขาได้ดี
อ่า
พอเวลาหนูหันหลังเนี่ย กระสอบทรายบิ๊กแบ๊กจะตายนะ
คือเห็นเขาลำมวยเทียจุก อยากโดนเขาต่อย
Content's hot. You get to give me all you got.